และช่วงสุดท้ายนี้เรียกได้ว่าล้วงลูกแบบพรีเมียมจริงๆ เพราะช่วงนี้เปิดตัวบิ๊กซีอีโอตัวจริงเสียงจริง คุณหมวย ศิริญาเทพเจริญ ภรรยาคู่ชีวิตและคู่คิดของคุณวิษณุนี่เองครับ
สวัสดีครับคุณหมวยครับ
สวัสดีค่ะพี่
ท่านอภิซีโอครับ ซี อี โอ ณุศาศิริคนนี้เวลาอยู่บ้านนี่เป็นไงฮะเชื่อฟังคำสั่งดีไหมครับ
ฝ่ายค้านของที่บ้าน
เอาละเอาคุณคุณวิษณุเป็นฝ่ายค้านเลยครับ
ครับ
ยังไงฮะฝ่ายค้านครับคุณหมวยครับ
คือคิดอะไรอีกมุมหนึ่งแกจะอีกมุมหนึ่งเลยค่ะ
เหรอ กล้ากันเลยครับคุณวิษณุครับ
เป็นเรื่องงานครับเป็นเรื่องงานส่วนใหญ่เป็นเรื่องงานครับ
เหรอฮะ โอ้แต่เห็นคุณวิษณุบอกว่าณุศาศิริเติบโตยิ่งใหญ่มาได้ทุกวันนี้เพราะเธอคนนี้เลยครับ
ครับเริ่มต้นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณหมวยเป็นคนทำเรื่องจัดสรรที่ดิน ตั้งแต่อุดรมา
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ครับครับผมส่วนผมเนี่ยดูแลเรื่องรถยนต์
อ๋อ
ครับ
อืมครับอ๋อนี่ตั้งแต่สมัยนู้นก่อนจะมาทำณุศาศิริเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อคุณหมวยนี่เป็นสาวงามที่เมืองอุดรธานี
<laughs> ครับ
นะฮะ
ครับ
ส่วนคุณวิษณุนี่คนจังหวัดไหนนะครับ
จริงๆแล้วเป็นคนชลบุรีครับแต่มาเติบโตที่กรุงเทพ
อ๋อ ครับ
ครับแล้วก็ทำธุรกิจที่เมืองชลในช่วงเอ่อสักประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับในเรื่องขนส่งรถยนต์ขนส่งเอ่อดินถมที่ให้กับเอ่อแถวอีสเทิร์นซีบอร์ด
อ๋อ อ๋อครับคุณหมวยครับแล้ว
ครับ
คุณวิษณุมาเจอคุณหมวยตอนนั้นยังไงช่วงไหนของชีวิตนะครับ
อ๋อก็ช่วงอยู่อุดรนะคะไปเรียนแล้วเจอกันค่ะ
อ๋อตอนนั้นคุณหมวยเรียนโทษเรียนเรียนอะไรฮะ
ไปเรียนอบรมบุคลิกภาพอะไรเงี้ยเป็นของสัมมนาของอาจารย์อะไรนะคุณที่ตอนนั้นสมัยนั้น
ครับก็ไปเรียนเขามีคอร์สไปอบรมที่เอ่อ
สภาอุตสาหกรรม
สภาอุตสาหกรรมของจังหวัดอุดรครับครับ
อ๋อตอนนั้นคุณวิษณุก็ไปทำธุรกิจอยู่ที่อุดรแล้ว
ใช่ครับ
เอ๊ะตอนนั้นอะไรมันมันดลใจไปอุดรครับ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเอ่อมันเกิดปัญหาในช่วงเอ่อวิกฤตเศรษฐกิจในยุคซัดดำผมทำธุรกิจขนส่งนะครับ
ตอนนั้นปีสามสามสามสี่อ่ะใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับนะครับก็เรามีธุรกิจมีลูกน้องค่อนข้างเยอะนะครับเราทำไงจะให้ธุรกิจอยู่รอดนะครับเราก็
อืม
เอ่อไปขนส่ง หินทำถนนให้กับหน่วยงานรพช ผู้รับเหมาในจังหวัดอุดรนะครับ
อ๋อครับเลยได้เรื่องเลยนะครับ
ก็ไปอยู่ที่นั่น
<laughs>
อยู่ที่นั่นสิบกว่าปี
โอ้เหรอฮะ
ครับ
โดยไม่มีอะไรแค่ราคามาก่อนว่าจะเจอสาวงาม
<laughs>
อุดรนางหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่รู้ว่าจะข้อกรรมขนาดนี้
อ๋อก็ทำธุรกิจไปตามภาษาแล้วตอนนี้ก็ยังยังอายุไม่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ครับ ตอนนั้นยี่สิบกว่าเองครับ
โอ้โหเพราะคุณชูนี่เขาเริ่มต้นทำงานตั้งแต่
อายุสิบเก้าปี
แล้วฮะ
ครับ
โอ้ชีวิตนี้ทำงานตลอดเลยนะครับ
ครับชอบชอบทำงานครับ
อืม
ครับ
เรียนนี่เรียนทางอสังหาริมทรัพย์มาเลยไหมครับหรือยังไงฮะ
ไม่เลยครับผมนี่จริงๆเรียนกรุงเทพการบัญชีนะครับแล้วก็ เอ่อมาเรียนปริญญาตรีตอนที่ทำงานแล้วนะครับ
อ๋อตอนเป็นเจ้าของกิจการแล้วมีธุรกิจใหญ่โตแล้วถึงไปเรียนเพิ่มเติมเอาใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้นี่มาจากมหาวิทยาลัยชีวิตเลยนะครับ
มาเรียนปริญญา ครับมาเรียนตรีเรียนโทนี่ตอนทำงานแล้ว
อ๋อแต่ว่ามาเจอคุณหมวยเนี่ยครับภรรยาถึงปัจจุบันนี่นะครับก็คือช่วงที่ไปอบรม
ครับ ครับ
วิชาพัฒนาบุคลิกภาพของคุณหมวยครับ
ครับ
และเจอยังไง ปิ๊งแรกนี่ยังไงครับใครปิ๊งใครก่อนหรือว่าปั้งปึ้งเลยยังไงใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ปิ๊งอะไรอะค่ะ
ยังไงฮะก็ปกติอะครับ
ก็ปกติค่ะ
ก็
แต่ผมดูดูแนวคุณวิษณุนี่ออกแบบแนวโอ้โหหล่อขั้นเทพกันนะครับชื่อยังเทพเลยนะครับ เขาจะคมๆไหมเมื่อก่อนหนุ่มๆนี่หล่อมากเลยนะฮะ หรือไงฮะ
ตอนนี้ตอนนี้หล่อกว่ามั้งคะ
ที่หล่ออะไรฮะสมัยก่อนยังไงฮะ ตอนเจอครั้งแรกนี่เป็นยังไงฮะ
คง คงคงจะคุยคุณหมวยสไตล์คือชอบคนที่คุยเรื่องของการทำงานนะครับแล้วผมเนี่ยเป็นคนทำงานคุณหมวยก็
อ๋อ
น่าจะคุยแล้วถูกคอมากกว่า
อ๋อก็คุยเรื่องงานเรื่องการมาตอนนั้นคุณหมวยก็ยังเรียนอยู่
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
หรือทำงานแล้วฮะ
ทำงานแล้วค่ะทำงานแล้วค่ะ
โหนี่ทั้งคู่ทำงานแต่เด็กๆมาเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
นี่สิบเก้าแล้วคุณหมวยจะเริ่มทำงานอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
คุณหมวยที่ทำงานตั้งแต่เด็กๆเพราะคุณพ่อเขาเนี่ยทำไร่มันทำอะไรพวกนี้ถูกสอนงานมาตั้งแต่เด็กๆเลย
คือหมวยเรียนมาน้อยเพราะว่าช่วงที่ครอบครัว ตอนนั้นพ่อให้ออกตั้งแต่มหนึ่งมสองอะค่ะทำงานมา
โอ้โหนี่ชีวิตเหมือนแบบตำนานเลยนะสมัยก่อนนะฮะ
ลำบากมากพี่ บ้านนอกมากจริงๆ
เหรอแต่ครอบครัวฐานะก็ไม่ได้ยากจนใช่ไหมครับ
ก็
หรือยังไงฮะ
ถือว่าน้องเยอะค่ะประมาณห้าหกคนเป็นพี่สาวคนโตแล้วก็พ่อเขาให้ออกมาช่วยงานตอนนั้นอยู่มัธยมปีที่สอง
อ๋อ
แล้วก็มาทำงานค่ะ
คุณพ่อขอให้ออกจากโรงเรียนเพื่อจะมาช่วยทำงานเพื่อจะเลี้ยงน้องๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตอนนั้นร้องไห้อยู่สองสามวันเลยตอนจะต้องออก
แล้วฮะแต่ก็ต้องยอมจำใจออกจากเรียน
ใช่ค่ะก็ต้องทำตามที่พ่อแม่บอกอะค่ะ
อืม แล้วพอเจอกันแล้ว ปิ๊งกันอยู่นานไหมครับคุณวิษณุครับกว่าจะตกลงปลงใจว่านี่แหละเธอจะมาเป็นผู้นำอาณาจักรณุศาศิริของเราในอนาคต
ตอนนั้นยังไม่ไม่ได้คิดว่ามีอาณาจักรใช่ยังไม่ได้คิดขนาดนี้เลยค่ะ
ยังไม่มีคิดถึงการขนาดนี้เลยฮะ พอนี้ก็เป็นพ่อหนุ่มรถรถนะฮะรถรถอะไรเขาเรียกรถอะไรรถรถบรรทุกอะฮะ
ครับ รถสิบล้อครับผมเป็นเอเย่นรถยนต์ด้วยตอนนั้นผมก็เริ่มมีฐานะละนะครับก็จาก
อ่า อ๋อ
ที่เราทำขนส่ง ได้ระยะหนึ่งแล้วก็ขอเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ที่จังหวัดอุดร
อ๋อก็ขยับขยายไปเรื่อยๆเริ่ม
ครับครับ
ก็เริ่มดังเลยครับตอนนี้คุณหมวยฮะเริ่มได้ยินชื่อเสียงเขาแล้วครับโอ้โหนี่ใครนะชื่อวิษณุทำไมถึงมาแรงขนาดนี้หรือไงฮะ ไม่รู้จักเลยฮะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักใครเลย
งั้นเจอกันก็ปกติก็คุยเรื่องธุรกิจการงานแล้วมันเริ่มมาผูกพันกันยังไงครับคุณหมวยครับว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เขาดีนะอะไรเงี้ย ช่วงไหนครับ
คิดไม่ออกเหมือนกัน
หรือมันก็มาเรื่อยๆครับคุณวิษณุครับ
ครับครับ
อ่า แล้วก็คบกันอยู่นานไหมครับกว่าจะมาแต่งงานกันเป็น
ก็ก็ไม่นานครับก็คืออยู่ต่างจังหวัดมันโอกาสใกล้ชิดมันเยอะครับก็
คู่ชีวิตกันเนี่ยครับ อ๋อ
ครับ
ชวนไปดูหนังว่างไป
โอ้ต่างจังหวัด
ไป
ไม่มี
ไม่มีครับ <chuckles> ต่างจังหวัด
เที่ยวบ้าง สมัยนู้นยังไม่มีฮะ
ครับครับ
อุดรก็ยังแบบบ้านนอกบ้านนอกเองนะครับ
ครับ
อ๋อก็
เขาก็ชวนไปดูธุรกิจที่เขาทำก็ปรึกษาหารือผมก็ทำธุรกิจของผมก็
อ๋อมันก็ผูกพันเป็นเรื่องธุรกิจ
ครับครับ
ก็ลงหลักปักฐานที่อุดรธานี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
พอแต่งงานแล้วเนี่ยคุณวิษณุก็ยังทำธุรกิจรถของเราต่อไปหรือไงฮะ
ใช่ใช่ครับ
ส่วนคุณหมวยก็ทำธุรกิจอสังหา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ชอบทางนี้ตั้งแต่นู้นเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยครับ ทำไมชอบมาทางนี้ครับพวกซื้อขายที่ดินเนี่ยครับคุณหมวยครับ
ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะก็ทำพืชไร่ก็ต้องอาศัยพวกตลาดว่าขึ้นลงเราไม่ได้กำหนดราคาเองอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทำอสังหาข้อดีคือเราได้คิดได้วางแผนและได้กำหนดราคาได้วางการตลาดเองได้
อ๋อ อ๋อ
วางเป้าหมายเองอะค่ะพี่
อ๋อครับ
คือมันก็จะอีกมุมนึงอันอื่นนี้ต้องขึ้นกับราคาสมมุติทำงานก็พืชไร่ราคาลงก็ต้องตามโควต้าของตลาดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แต่พอทำอสังหาก็ได้ได้คิดได้วางแผน
อ๋อ อ๋อที่คุณวิษณุบอกว่าเนี่ยณุศาศิริกำเนิดเกิดจากจุดนี้เลย
คือ มันมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเดิมทีเขาใช้หมู่บ้านกฤษณาตอนที่อยู่อุดร
นามสกุลเดิมค่ะ
อ๋อ
นามสกุลเดิมนะครับใช้บ้านกฤษณาแล้วเราได้มีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆในการเทคโอเวอร์ในยุค
อ๋อ
วิกฤตเศรษฐกิจ สี่สิบ เนี่ยผมได้เข้ามาเจรจาซื้อทรัพย์ในกรุงเทพ
อ๋อในนามเศรษฐีภูธร
ครับก็เลยขยับ <laughs>
บุกมาตลาดกรุงเทพแล้วบุกมาตีกรุงเทพ
ใช่ ใช่เพราะเพราะเพราะไม่รู้ว่าวิกฤตเป็นยังไงอะคะก็เลยไม่กลัวตาย
อ๋อ ขนเงินหลายกระสอบมาซื้อมาช้อปปิ้งเลยตอนนั้นมันธุรกิจมันเละมันล้ม
<laughs> ซื้อทุกอาทิตย์เลย <laughs>
คือคือ
เยอะมากเลยใช่ไหมฮะ
คือจริงๆมาต่อรองตอนนั้นเนี่ยจริงๆถามว่าเจตนาจะซื้อเนี่ยเราจริงๆอยากจะได้ซื้อที่ดินในอุดร นะครับแต่ปรากฏว่าพอเราจบดีลที่ดินอุดรแปลงแรกไปเนี่ยเขาก็ offer ที่ดินแปลงในกรุงเทพแปลงนั้นแปลงนี้ให้เราเราก็ลองต่อดูต่อแบบต่อแบบไม่เอานะครับพี่อ๋อยครับ
อ๋อกลับแบบตอนเล่นๆน่ะให้เขาหมั่นไส้เล่นนะฮะ
แต่ นะต่อแบบไม่เอาปรากฏว่าเขาขาย
เช่นนั้นเท่าไหร่ฮะตอนที่ซื้ออันแรกเลยครับ
มีมี ผมจำได้ผมมีโปรเจกต์หนึ่งที่ผมไม่อยากได้คือที่ดินที่ปทุมธานีกับบางขุนเทียน
ครับ
นะครับเขาเปิดมาหนึ่งร้อยแปดสิบ
ล้านบาท
ครับก็ผม
ต่อไปหกสิบมั้งคะ
ต่อแบบ แบบ
แปดสิบ
คงไม่ให้หรอกอะไรเงี้ย
ครับ
ต่อไปเหลือแปดสิบล้าน
ต่อแปดสิบ
ปรากฏว่าเจ้าของมองหน้า
ไม่ใช่เจ้าของเขาเป็นสถาบัน
อ๋อสถาบันที่ยึดมาใช่ไหมฮะ
สถาบัน ใช่ใช่ฮะเขาต่อผมต่อไปแปด
ผู้บริหารสถาบันมองหน้าแล้วบอกว่า
ขอเข้าบอร์ดเขาขอเข้าบอร์ด
อ๋อบอกขอบอร์ด
เข้าบอร์ดขอเข้าบอร์ดนะครับเขาไม่ตอบทันทีแต่สุดท้ายเขาก็โทรกลับไปหาผมว่า
อ๋อ
เออคุณวิษณุจะจ่ายยังไงครับ
แสดงว่าเขาให้แล้ว
ใจหายแวบเลยครับ
ใจหายแวบเลย
นะครับก็
โอ้ตอนนั้นซื้อของได้ถูกมาก
ใช่ฮะ ครับ
อ๋อวิกฤตเป็นโอกาสนะคุณหมวยฮะ
ก็ถือว่าสักประมาณถ้าตีมูลค่าเนี่ยจริงๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า
ที่เขาประเมินโอ้ถูกมากเลยนะครับ
ใช่ สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น
ใช่ค่ะแต่ก่อน
อ๋อก็เริ่มจากจุดนั้นเลย
เพราะตอนนั้นสถาบันการเงินไม่มีที่ไหนให้ไม่มีที่ไหนปล่อยนะครับ
อืม อืม
เนื่องจากว่าพอเรามาจากอุดรเนี่ยคือบาดแผลทางเศรษฐกิจทาง ต้องบอกว่าบาดแผลทางในระบบเนี่ยมันน้อย น้อยกว่าคนที่ทำธุรกิจใหญ่ๆ
อ๋อ ครับ
นะครับเราก็มีโอกาสที่จะขอวงเงินเพิ่มได้บ้างจากสถาบันนะครับ
อืมครับ อ๋อครับก็เลยซื้อขายมาเรื่อยเริ่มพัฒนาโครงการมาต่อเนื่องมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่พอเราเริ่มซื้อโครงการหนึ่งโครงการสองเขาก็เสนอมาให้เราเป็น
เสนอทุกอาทิตย์เลยค่ะ แล้วก็ซื้อทุกอาทิตย์
อ๋อทางนี้เลยโอ้รู้สึกเสนอมาทุกอาทิตย์เลย
ครับ
ซื้อหมดทุกโครงการ
ซื้อทุก
ไม่ไม่ทุกโครงการนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราเลือกเราบอกความต้องการเข้าไป ผมซื้อไปหมดเลยฮะยันนครศรีธรรมราชภูเก็ตผมซื้อหมดเลย
อ๋อ โอ
ลำปางผมซื้อห้มด
เหตุการณ์ฟองสบู่แตกเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ อาจเป็นวิกฤตของใครหลายๆคน แต่สำหรับคุณวิษณุแล้วกลับกลายเป็นโอกาสทอง เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นในการเดินเข้าสู่วงการอสังหาริมทรัพย์อย่างเต็มตัว โดยเริ่มจากการกว้านซื้อที่ดิน โครงการบ้านจัดสรรที่ถูกประกาศขายเพราะพิษเศรษฐกิจ ซึ่งราคาที่เสนอขายในช่วงนั้นก็ต่ำกว่าราคาประเมินหลายสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจุดนี้นี่เองเป็นจุดพลิกผัน ผลักดันให้ชีวิตก้าวเข้าสู่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่างเต็มตัว
เนื่องจากพอเราซื้อทาวน์เฮาส์เทคโอเวอร์หลากหลายแล้วเนี่ยความเป็นตัวตนของแบรนด์มันเลยไม่มีก็เลยบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยถนัดทำบ้านพรีเมียม แล้วถ้าเราไปใช้พรีเมียมเพราะกฤษณาเนี่ยประกอบไปด้วยทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์ คอนโด low-rise มี
ก็ระดับชาวบ้านหน่อยนะ
ระดับชาวบ้านนะครับมัน
คละกันทุกแบรนด์
ค้ากันทุกๆ
อ๋อ
segment มันก็เลยไม่มีความเป็นตัวตนเราก็เลยต้อง shift ว่าเอ๊ะเราต้องสร้าง
อืม
image ของเรานะครับก็เลยตั้งแบรนด์ขึ้นมาว่าเป็นณุศาศิริซึ่งจะทำบ้านพรีเมียมเท่านั้น
อ๋อเนี่ยเริ่มต้นปีไหนครับ
ครับ ณุศาศิริณุศาศิริเริ่มมาได้สัก่
สี สามสี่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 นะสี่สี่สี่ห้านะ
อ๋อครับ
ก็สิบกว่าปี
ก็หลังฟองสบู่แตกสัก
ครับ
สามสี่ปีโดยประมาณเนี่ยนะครับ
ค่ะช่วงแรกๆก็จะเป็นเหมือนเทคโอเวอร์โครงการ
มาต่อยอด
ที่มาต่อยอด
อ๋อแล้วก็มาพัฒนามาต่อ
ใช่ค่ะ
ใช่
ยอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
มันเลยเร็วมากขึ้น
ตอนหลังก็มาทำโครง อืม
เพราะว่าเวลาเขาทำไว้แล้วเราไปเก็บต่อก็อาจจะนับนิดนึง สามเดือนหกเดือนปิดโครงการอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับก็เลยทำเรื่อยมาถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ขยายเติบโตต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่ครับ
โดย ทั้งคุณวิษณุแล้วก็คุณศิริยาบริหารร่วมกัน
ครับ
แล้วแบ่งบทบาทหน้าที่กันยังไงครับเนี่ยฮะ
จริงๆเขาทำรับผิดชอบในด้านของการตลาดของผมก็จะดูในส่วนของก่อสร้างของการพัฒนา
อ๋อ อ๋อแล้วออฟฟิศอยู่ที่เดียวกันเลยไหมครับ
ครับ ที่เดียวกันครับ
โอ้แล้วไม่เบื่อมากเหรอครับเนี่ยคุณวิษณุครับ
<laughs>
คุณหมวยครับ
เขา
เบื่อมากเลยเขาอยากบอก
อย่าถามโอ้อย่าถาม
<laughs> เป็นคำถามที่ตอบไม่ได้ครับ
อ๋อนี่เป็นคำสั่งนะครับคำสั่งของอภิซีโอ
<laughs>
เพราะเขามีไงคุณหมวยใช่ไหมเขาบอกว่าสามีภรรยาเนี่ยถ้า
ห้ามทำงานที่
ถ้าเป็นไปได้อย่าอยู่ออฟฟิศอยู่ทำงานด้วยกันเพราะอยู่บ้านก็มันก็โอ้โหเจอกันตลอดวันอยู่แล้วมีอะไรมันแบบห่างกันบ้างคิดถึงกันบ้าง
ใช่ใช่ จริง ใช่ใช่
ยังไงครับอันนี้ยังไงครับ
แนะนำว่าคู่อื่นก็ถ้าอย่าเป็นอย่างนี้ได้ก็ดีค่ะ <laughs> ด้วยความจริงใจ
นี่ปรึกษาเรื่องงานตลอดได้แบบตลอดเวลาฮะจนบอกว่าสุดท้ายเนี่ยผม
แต่ เออ
เอางานผ่านหน้าประตูเนี่ยจะไม่ยอมให้ผ่านเข้ามาแล้ว
ทำไมครับ
เหมือนปรึกษางานตลอดเวลาค่ะ
อ๋อนะฮะ
ครับ
แหมสิ่งที่เป็นมากกว่าคู่รักก็คือคู่คิดนี่แหละครับ ที่แม้จุดเริ่มต้นจะมาจากธุรกิจคนละด้าน แต่ก็ด้วยความรักความเข้าใจ เลยสามารถสร้างธุรกิจปึกแผ่นหนึ่งเดียว คือณุศาศิรินี่แหละครับ เห็นประสบความสำเร็จมาถึงจุดนี้ แต่ทุกวันนี้ทั้งคุณหมวยและคุณนุก็ยังทำงานเหมือนคู่รักที่เพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวเลย
อ๋อครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ไปเที่ยว ไปเที่ยวดูไซต์
อ่า
<laughs>
ไปดูสายงานตรวจความคืบหน้าของโครงการต่าง
ใช่ ตอนนี้เรามีไซต์งานต่างจังหวัดเยอะ
ๆอ๋อ
ครับ
ตอนนี้มูลค่าโครงการการลงทุนทั้งหมดของณุศาศิริเนี่ยสักกี่หมื่นล้านครับคุณวิษณุครับ
รวมๆตอนนี้น่าจะอยู่สักประมาณ สามหมื่น กว่าล้านครับ
อ๋อครับ เริ่มจากโครงการแรกนี่เท่าไหร่ฮะยังจำได้ไหมคุณหมวยครับ
โครงการเป็นหลักร้อยครับ
คืออย่างนี้ค่ะ ของณุศาศิริมันมาจาก backdoor เข้ามาตอนในตลาดหลักทรัพย์เริ่มมาสร้างใหม่ให้เขา
อืม
ค่ะ
ครับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเติบโตก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
มูลค่าก็ประมาณสักสามหมื่นล้าน
asset ปัจจุบัน
อืมตอนนี้ก็ไปเน้นภูธรเน้นเน้นเมืองท่องเที่ยวอะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเพราะอะไรครับ
คือตอนนี้เรื่องเอ่อการขยายตัวของเมืองท่องเที่ยวเนี่ย โดยเฉพาะศรีราชานะครับ ตรงนั้นเนี่ยเป็นถือว่าเป็นแหล่งใหม่ของชาวญี่ปุ่นที่มาทำโรงงานในประเทศไทยนะครับเขาอยู่กันเป็น
อืม อ๋อครับ
community ตรงนั้น เขามีความต้องการด้านที่อยู่อาศัยสูงนะครับ คนไทยเองก็ไปซื้อ แล้วนำมาให้ญี่ปุ่นเช่า เชื่อไหมคุณอ๋อยที่นั่นเนี่ย
อ๋อ
return สูงสุด ผมเชื่อว่าตอนนี้สูงสุดที่สุดในประเทศไทย
แล้ว
return ถึงประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์
คือค่าตอบแทนนี่นะเหมือนกับเป็นเงินไปฝากแบงก์หรือว่าเป็นซื้อคอนโดแทนเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วฮะเออกลับดีกว่า
ดีกว่า ดีกว่าในกรุงเทพ
ที่คิดด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
อ๋อฮะอ๋อแล้วมุมส่วนตัวล่ะครับคุณวิษณุครับมันต้องมีมุมแบบเออครอบครัวบ้างเงี้ย
มีค่ะมี
มีตัวเอง อะไรเงี้ยไปทานอะไรกันดีอะไรเงี้ยหรือ
ทานข้าวด้วยกันทุกมื้อ
เหรอฮะ
<laughs> เบื่อไหม
อ๋อนี่ โหนี่ซีอีโอเราสั่งตลอดเลยนะครับเนี่ยต้องกำกับ
ยิ่งงานเยอะเท่าไหร่ ความรักก็ยิ่งแนบแน่นนั่นนะ เอ ว่าแต่แล้วเวลาที่เป็นส่วนตัวส่วนตัวของครอบครัว และสไตล์การเลี้ยงลูกของทั้งสองท่านนี้จะเป็นแบบไหนล่ะครับเนี่ย
ลูกๆเนี่ยตอนเด็กๆผมส่งไปเรียนที่อังกฤษทั้งหมด ทั้งห้าคนไปเรียนอังกฤษ เพราะว่าช่วงนั้นเวลาทำงานเราค่อนข้างเยอะมาก เราทำงานแล้วเดินทางค่อนข้าง
ครับ
เยอะมาก เช้ามาบินจากอุดรมากรุงเทพ เผลอๆค่ำๆนอนภูเก็ต
อ๋อ
อย่างเงี้ยนะครับ เพราะเราต้องไปดู property ไปอะไรหลายๆที่
ตอนขยายกิจการขยายพื้นที่ธุรกิจเราเนี่ยนะครับ
ตอนขยายใช่ใช่ ครับ เราก็มาดูเอ๊ะถ้าเราทิ้งลูกไว้แล้ว ดูแลเขาไม่เต็มที่ ส่งเขาไปอยู่อังกฤษให้ครูเป็นคนดูแล แล้วได้เรียนอย่างเต็มที่เนี่ยจะดีกว่า
อ๋อ งั้นลูกทั้งห้าคน ส่งไปเรียน
อยู่
อังกฤษหมดเลยเป็นยังไงเป็นโรงเรียนกินนอนอะไรอย่างเงี้ยมา
อยู่ดอมที่อังกฤษหมด เป็นโรงเรียนกินนอนใช่ครับ
ขอก็เพื่อเราจะได้เอาเวลาเนี่ยมามาดูแลธุรกิจเต็มที่
สบายใจ เราก็ทำงานให้เต็มที่ใช่ครับเพราะว่าถ้าเรียนเรียนในบ้านเราตอนนี้ตกเย็นก็ต้องไปรับเรียนพิเศษ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
นะครับ นะครับ เวลาที่เราทำงานแล้วเราก็มีให้เขาได้ไม่เต็มที่ผมคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นปัญหานะครับแล้วก็ผมพยายามจะเบรกในช่วงที่เขาปิดเทอม
อ๋อ
นะครับถ้าเราไม่บินไปหาเขาเขาก็จะกลับมาหาเรา
ก็จะบินกลับมาหาเรา
อ๋อครับอ๋อ
ครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนซึ่งเป็นเวลาที่หยุดงานพอดีลูกก็เลิกเรียน เขาก็จะโทรคุยกับลูกได้เป็นทีละชั่วโมง
อ๋อโอ้นี่นะคุณแม่หมวยฮะ
คือ ครับ
แหมหัวอกคนเป็นแม่นะ
ครับเขาก็จะคุยกับกับลูกได้ต่อเนื่องเพราะว่าเราเลิกงานก็สี่ห้าทุ่ม ทางนู้นก็เลิกเรียนพอดี
อ๋อก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ
ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะโทรคุยก็ใช้สื่อทางโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างเยอะ
โอ้ ตรงนี้เป็นไงฮะคุณแม่หมวยครับโทรทุกวัน
ค่ะ
ถามคนนั้นเป็นยังไงอะไรยังไงฮะคุยยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ไม่มีอะไรก็ส่วนมากก็โทรคุยกับลูกก็มีอะไรก็สอนทางโทรศัพท์เหมือนมีเวลา สอนมากกว่าอยู่ในกรุงเทพอีกค่ะอืมเหมือนมีเวลาคุยกับเขามาก
อ๋อ โหสมัย
เพราะว่าถ้าอยู่ที่นี่เรากลับมาถึงแล้วเขาก็หลับแล้ว
ครับ
แต่พอถ้าเราเสร็จงานแล้วทานอาหารเย็นเสร็จแล้วก็โทรหาลูกที่นู่นอะไรเงี้ย
โหมีหน้าสมัยนู้นนี่ค่าโทรศัพท์บ้านเทพเจริญนี่คงจะแสนสองแสนห้านะต่อเดือน <laughs> คุยทั้งวัน ยังไม่มีสกายยังไม่มีอะไรนะสมัยนู้นนะฮะ
คุยค่ะ ไม่มีด้วยแต่ก่อนใช่ค่ะใช่โทรค่ะ
ใช้โทรอย่างเดียวเลยฮะ ค่าโทรบานเลยนะครับ
แต่แต่ช่วงนั้นรู้สึกจะมีเริ่มเริ่มมีโปรโมชั่นแล้ว
อ๋อเริ่มมีโปรโมชั่นเนี่ย
ครับครับครับ
ก็ไปเรียนจนจบ high school
จบ high school
High school
จบมัธยมปลายนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วไงปริญญาตรีถึงกลับมาหรือไงหรือต่อเลยฮะ
เอากลับปริญญาตรีเอากลับเมืองไทย
อ๋อทำไมครับ
ก็จริงๆแล้วปริญญาตรีเนี่ยเขาอยากผมหนึ่งอยากให้มีเพื่อนเมืองไทยบ้าง
อ๋อ
นะครับเพราะว่าถ้าไปอังกฤษแต่เล็กๆก็ ก็กังวล
ครับ
แล้วก็พอปริญญาตรีเนี่ย ผมเชื่อว่าเรามีเวลาที่จะพูดคุยกันมากขึ้น
อ๋อครับ
นะครับก็กลับมาเรียนปริญญาตรีที่ที่เมืองไทยแล้วพอปริญญาโทเนี่ยก็ให้กลับออกไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็จะไปต่อทางส่วนใหญ่ส่วนไปต่อทางจีน
อ๋อ อ๋อแต่พื้นฐานเนี่ยอยู่ที่อังกฤษผู้ดีเก่าหมดเลยนะครับพอโตก็เริ่มแตกไปทางมหาอำนาจจีนบ้างอะไรบ้างนี่นะครับ
ครับปักกิ่ง ครับ ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ก็จบกันหมดยังคุณหมวยครับ
ก็ทยอยจบแล้วครับ
ทยอยจบเหลือคนเหลือคนเล็กคนเดียวที่ไม่ได้กลับมาเรียนที่ไทยตรีนะ
อ๋อทยอยจบเนี่ย ครับคนเล็กนี่ผู้ชาย
ผู้ชายครับพอดีเขาได้สถาปัตย์ที่นู่น
ก็ ที่อังกฤษนะฮะโอ้โหอังกฤษนี่โอ้โหสถาปัตย์สวยนะฮะอ๋อมาช่วยคุณพ่อคุณแม่แจ๋วเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ เขาเขามีแรงบันดาลใจจากที่เขาเคยถามว่าเอ๊ะป้าป้าป้าจ้างเขาเขียนกระดาษกระดาษเนี่ย ที่ออกแบบตึกเนี่ยเขาเอาเท่าไหร่
อ่า
ก็ตอนนั้นตอนจำได้ว่าบอกลูกไปประมาณสามสิบล้าน
ค่าเขียนออกแบบนี่นะครับ
ออกแบบออกแบบนะฮะ ลูกแค่นั้นแหละมีแรงบันดาลใจ
<laughs> ป้างั้นผมไม่เรียนเองแล้วกันผมไม่ได้
<laughs> เขาก็เลยบอกโอ้ยเดี๋ยววันหลังเขาจะมาเขียนให้ <laughs>
อ๋อก็สมใจนะครับ เขาก็เอาจริงด้วยนะฮะตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
เอาจริงด้วย อยู่นอตติงแฮม
ไอ้ไม่ใช่ไอ้
เออ อะไรนะนิวคาสเซิล
นิวคาสเซิล
นิวคาสเซิลปีหนึ่ง
อ๋อเพิ่งเป็นน้องใหม่นะครับ
ครับ ครับครับ
อีกสองปี
มหาวิทยาลัยปีที่หนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วจบมาก็จะได้มารับจ็อบกับ
ที่นู่นเขาเรียนสามปี
ป้าป้ามาม้า
แล้วก็ฝึกงานครับ
เออแล้วถึงทุกวันนี้นี่เราบริหารเวลางานเวลาธุรกิจกับเวลาชีวิตนี่ถือว่า เป็นไปอย่างที่ต้องการไหมครับ
จริงๆแล้วผมถือส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าผมเกินเป้าละ ผมไม่ได้ซีเรียสมาก
เกินเป้านี่หมายความว่า
เกินเป้าหมายที่เรา
ธุรกิจชีวิต อะไรต่างๆอ๋อ
เป้าหมายชีวิตที่เราตั้งมานะครับเพราะเราสองคนไม่ได้มาจากที่ลูกคนมีฐานะ นะครับมายืนอยู่ตรงนี้วันนี้ขอทำในสิ่งที่มีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุด
อ๋อ
นะครับ
อ๋อมันมาเกินเกินฝันแล้วมันมาเกินเป้า
ครับ
คือทั้งสองทั้งสองท่านนี่คือมาแบบว่าเรียกลูกชาวบ้านได้เลยนะ
ใช่ครับ first generation
ไม่ได้มีฐานะ
ไม่มีครับ
ร่ำรวยอะไรมาก่อน
ไม่มีครับ
แบบชาวบ้านทั่วๆไปเลยนะฮะอย่างคุณพ่อคุณแม่คุณวิษณุนี่อะไรนะฮะ
ครับ คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ผมก็เก็บค่าเช่าบ้านส่งลูกเรียนไม่ได้ไม่ได้มีฐานะอะไร
อ่า ก็ไม่ได้ฟู่ฟ้าก็ก็พออยู่พอกิน
ไม่มี ใช่ครับ
คุณหมวยก็ ที่บ้านทำอะไรมาก่อนนะครับ
ซื้อพืชไร่
ซื้อพืชไร่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
ก็ฐานะก็ไม่ได้ดีมากหรือว่าก็พอพออยู่พอกินเหมือนกัน
พออยู่พอกินค่ะแต่ก็ยัง
ก็เรียกว่าธุรกิจที่เป็นอาณาจักรหลายหมื่นล้านในปัจจุบันเนี่ยสร้างทำมาจากสองมือของเราเลยนะครับ
ใช่ครับ
ในรุ่นของเรา
ใช่ครับ
อ๋อคิดว่าเพราะอะไรครับคุณวิษณุครับทำให้เราประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มาได้ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเมืองไทยมาถึงทุกวันนี้ครับ
ผมเชื่อด้วยความตั้งใจแล้วก็จังหวะและโอกาสด้วย นะครับ
อ๋อครับ คุณหมวยแล้วครับ คิดว่าเพราะอะไรครับที่เป็นแรงขับผลักให้เราออกมายิ่งใหญ่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ได้ขนาดนี้ครับ
หนึ่งเป็นความชอบค่ะแล้วก็มีความความเพียรที่จะทำที่มอง
อืมครับ
สิ่งสิ่งสำคัญคือต้องตั้งใจทำอะค่ะ
อ๋อครับ
และใส่ใจกับมันหมวยก็มองว่าทุกอย่างมันคงเป็นไปได้อยู่แล้ว
แล้วชีวิตคู่ล่ะครับอะไรทำให้เรายั่งยืนยาวนานมาถึงลูกโตๆจะจบมหาวิทยาลัยหมดแล้วเนี่ยครับคุณวิษณุครับ เพราะเชื่อฟังมาตลอดเลยไงครับ
จะตอบยังไงดี
<laughs> เห็นมาเรื่องธุรกิจเรื่องอสังหานี่ตอบได้ทุกเรื่องนะพอเรื่องนี้รู้สึกต้องคิดนานเดี๋ยวกลัวพูดไม่ถูกใจเหรอครับ
เดี๋ยวกลัวถูกปลด
ดู เออในบริษัทนี้ใครใหญ่กว่ากันครับเนี่ยครับ
โดยโดยตำแหน่งโดยตำแหน่งผมใหญ่ครับแต่ว่า
อ๋อแต่ทางปฏิบัติอาจจะไม่ใช่
หมวยว่าคือความความพอดีในคือแต่ละคนเป็นตัวของตัวเองจริงๆคือการอยู่เนี่ยมันเหมือนว่าเรามาเจอกันตรงกลางไม่ได้บอกว่าคุณต้องเปลี่ยนนะเราต้องเปลี่ยนนะอะไรเงี้ยคือความสุขของแต่ละคนแล้วเรามาเจอกันตรงกลางอะค่ะ
อ๋อครับ
อืม
คุณวิษณุครับ
ก็ก็คิดว่าก็มีส่วนนะฮะเพราะว่า
อืม
เขาชอบอะไรผมไม่ชอบอะไรจริงๆแล้วไม่ชอบผมก็ไม่ได้ห้ามเขา นะครับ
อ๋อ
แตกต่างอย่างเข้าใจ นี่แหละครับ ชีวิตสุดพรีเมียมของสองบอสใหญ่แห่งค่ายณุศาศิริ คุณวิษณุและคุณศิริญาเทพเจริญ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่อาทิตย์หน้า คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันนะครับ